ครับสวัสดีครับช่างดล Master Car ครับวันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถมิตซูบิชิมิราจอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบมาด้วยอาการสตาร์ทเครื่องตอนเช้าเครื่องยนต์มีเสียงดังมากนะครับคันนี้นะครับผู้ใช้รถนะครับรถจอดไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายช่างดลทำการวัดกำลังลูกสูบนะครับแล้วก็แจ้งผู้ใช้รถว่าคันนี้ต้องเปิดฝาสูบมาตรวจเช็คปรากฏว่าเปิดฝาสูบมาครับพบนะครับลูกสูบติดครับปัญหาใหญ่คราวนี้แนวทางการซ่อมมิตซูบิชิมิราจคันนี้นะครับผู้ใช้รถปรึกษาช่างดลครับว่าจะดูแลซ่อมบำรุงอย่างไรต้องการให้รถยนต์ใช้งานได้เป็นปกตินะครับช่างดลแนะนำครับมี 2 ทางเลือกคือ 1 Complete Overhaul เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบนะครับแล้วก็ทำฝาสูบใหม่นะครับนี่คือวิธีที่ 1 แต่ต้องใช้อะไหล่แท้ครับรับประกันแสนโลยาวๆแต่ค่าใช้จ่ายนั้นจะสูง วิธีที่2ครับคือการเปลี่ยนเครื่องยนต์เปลี่ยนเครื่องยนต์ทั้งตัวนะครับหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ท่อนตรงหรือที่วงการอะไหล่มือ2เขาเรียกกันว่า short box นะครับจริงๆแล้ว short box นะครับจะมีแต่ท่อนล่างไม่มีฝาสูบนะครับแต่วงการอะไหล่มือ2เขาจะเรียกเครื่องยนต์ท่อนตรงว่าเครื่องยนต์ short box นะครับผู้ใช้รถเลือกครับที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ท่อนตรงหรือ short box เพื่อจะ save ค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญและหัวใจสำคัญของการดูแลเครื่องยนต์ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถคันนี้นะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับเคล็ดลับสำคัญคือของเหลวหนึ่งในของเหลวที่สำคัญนะครับที่ใช้ในการปกป้องชิ้นส่วนในรถยนต์ก็คือน้ำมันเครื่องฝากไว้ด้วยนะครับดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลระบบของเหลว ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดประเขาซอย 52 ซ่อมจบปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการอย่าลืมนะครับดูแลรถอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ